คนเป็นโรครูมาตอยด์สามารถกินไก่ได้ก่อ กินสัตว์เนื้อแดงได้ก่อ ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมแนะนำเลยว่าควรจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนนะเจ้าเนาะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าช่วงใดที่ว่าอาการรูมาตอยด์ของคุณกำเริบเนี่ยค่ะ แล้วถ้ากรณีคุณมีร่วมกับกรดยูริกในเลือดที่สูงเกินค่าปกติอยู่นะเจ้า การกินอาหารประเภทไก่ ประเภทเนื้อแดง ประเภทเครื่องในสัตว์ อาหารทะเล ก็จะไปกระตุ้นให้คุณนะคะปวดมากขึ้นกว่าเดิมนะเจ้า ฉะนั้นคนที่ว่ามีภาวะกรดยูริกในเลือดสูงนะเจ้า ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมแนะนำว่าควรจะต้องดื่มน้ำในแต่ละวันให้นักๆตัว จะเป็นการเร่งการขับกรดยูริกออกมาได้ทางปัสสาวะแหมทางหนึ่งนะเจ้า เทคนิคนี้พ่อแม่พี่น้องสามารถแชร์ออกไปได้เลย เพื่อจะได้ย่างให้หลายๆคนที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับกรดยูริกสูง มีการปวดตามข้อเปิ้นหายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องกินยาแล้วก็ปฏิบัติเกี่ยวกับอาหารการกินตัวนะเจ้า บ่ใช่ว่ากินเฉพาะน้ำเปล่าก็จะย่างให้หายจากสิ่งที่คุณเป็นได้นะเจ้า